สบายดีไหม
ครูครับเรียนมาจากหมู่
อาร์ตคงจะชอบอ่ะเนาะ ครูครูรู้สึกว่าอาร์ตมีความสุขนะในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ขนาดนี้
เพราะว่าเราได้นอน
เอ้ยมีความสุขอยู่
เออตอนนี้
ครูครับเรียนมาจากหมู่ครับ
อ่ะโอเคค่ะวันนี้จะเรียนสังคม
เบิ่งรัตพลปะโอ้โคตรเท่รัตพลเราอะโคตรเท่อะ
ไม่ยาก สังคม ค่ะที่เราแบบชิวที่เราแบบฟังรู้เรื่องดูรู้เรื่องก็ผ่านนะคะ
เอาเอาเอาเป็นยังวะ
หนังสือเรียนมาไว้ใกล้ๆตัวแล้วเอาสมุดมาไว้เผื่อได้โจทย์นะคะ
โอ้ลืมไปว่า
อ่ะ
ปล่อยมัน
แรกนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการค่ะนะโดยเอกสารที่ครูใช้มาจาก
เนี่ยพี่หลงก็ถือช่วงวันสรุป
วังไกลกังวลนะคะครูผู้สอนอาจารย์สิริพร
มา คือวันจันทร์
สมุทรไทย อ่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ
เอาเรียนบ่ได
นักเรียนต้อง
้
สามารถสังเคราะห์ความหมายของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการได้ ต้องนะคะ
ห้องหาแม่
นักเรียนสามารถอธิบายองค์ประกอบปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการได้
ของ
ต้องอ่ะ และข้อสามนักเรียนสามารถวิเคราะห์การใช้ปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการได้อย่างสมเหตุสมผล ข้อสี่นักเรียนสามารถอภิปรายอันนี้ต้องพูดกันแล้วนะคะความสำคัญของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการที่มีต่อระบบเศรษฐกิจได้อย่าง
เออมันวันที่อะไรวะ
นักเรียนเห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมลูก
สิบห้า
ใครไม่เห็นกรุณาบอกนะคะอ่ะ อันนี้นะคะเขาตอบมาแล้วเราก็ดูไปเลยนะคะ ในภาพ นะคะ
เดียวเด้อ
เป็นสถานที่ใด นักเรียนไม่ดูเฉลยนักเรียนก็รู้ว่าตรงนี้คืออะไรลูก
ก็เรียนสี่สิบบาท
อ่าในภาพนี่คืออะไรคะ
หาที่ ไป โรงเรียนพอ
รัฐภูมิ
เนี่ย
อ่า
เอออะไรนะพง
เคยเห็นอยู่ในทีวีตามภาพข่าวเพราะมันเป็นภาพของโรงงาน
มีทางภาคเหรอ
ผลิตอะไรสักอย่างนะคะภาพดังกล่าวในโรงงานนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง
เดี๋ยวรู้ผมเรียนบ่ได้
อันนี้ทวนนะตั้งแต่ม หนึ่งนะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้างอยู่ในโรงงานเนี่ย ถ้าจะโยงไปถึงปัจจัยการผลิต
เทคโนโลยีครับ
ฮะ
ว่า
อ่าโอเคนะคะ
ออยเฮือนมึงบ่ออย
อ่ามันก็จะมีคนนะคะมีโรงงานมีที่ดินมีเครื่องจักรอะไรก็ว่าไป
เรียนไป
อ่าต่อไปนะคะ นักเรียนมีส่วนสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการหรือไม่อย่างไร
อะไรอะไร
ไปนะคะ นักเรียนวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับปัจจัย ที่มีความสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ไปดูนะคะ อ่าไปดูที่เรารู้ไปแล้วนะ สมุดของใครยังไม่มีคำนี้มีไหม อธิบายไปแล้ว
อันใด
มสองนี่ตอบได้นะเพราะว่าเราเรียนปัจจัยการผลิตมาตั้งแต่มหนึ่งใช่ไหมลูก
นี่อยู่
อ่า ลองเปิดสมุดขึ้นมาดูนะคะปัจจัยการผลิตสินค้า
ไม่น้อยหรอก
จะผลิตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้าง
เออมีอยู่
ก็อย่างง่ายๆที่เรียนใช้งานมันอยู่เลย ครูโชว์เห็นไหมคะ มันใช้อะไรบ้าง
เล่นอยู่บ่อยู่ อยู่
ในการผลิตโทรศัพท์สัก
มาเล่นได้เลยเด้อแม่เด้อ
ใช่หรือไม่นะตรงตามนี้ไหมหนึ่งมันต้องใช้ที่ดินค่ะ
ความของเรียนบ่ได้
เห็นด้วยไหม อ่ามันต้องใช้ทุนไหมคะ ใช้
ได้ครับ
อ่าใช้แรงงานไหม อ่าแรงงานคืออะไรคือมนุษย์นะคะ
ได้ครับ
และต้องมีผู้ประกอบการหรือเปล่า ผู้ประกอบการก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะที่ครูพูดไปนะคะที่เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เขาเรียกว่าปัจจัยการผลิตค่ะ นะคะ ปัจจัยการผลิตทุกชนิดคือสี่อย่างที่พูดมาเนี่ย มันมีทั้งแบบ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเขาก็ยกตัวอย่างเช่นที่ดิน
พี่ออยรัตภูมิโอ้พี่ออยรัตภูมิ
ดินสังเคราะห์ขึ้นมาเนาะแร่ธาตุต่างๆป่าไม้แหล่งน้ำ
<laughs> พี่มือเกยอยู่
ผลตอบแทนของที่ดินคืออะไร ผลตอบแทนของที่ดินคืออะไรคะ
ป่าไม้แหล่งน้ำตามธรรมชาติป่ะครับ
อ่า ผลตอบแทนของที่ดินคือค่าเช่า
มันบ่แม่นแน่เนาะ ค่าเช่า
อ่าคือค่าเช่านะค่าเช่าภาษาอังกฤษคือ
ค่าเช่า
rent ปัจจัยการผลิตอันต่อไปคือทุนมาดูนะคะทุน สิ่งที่นำทุนคืออะไรคือสิ่งที่นำไปใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ที่ครูเคยพูดเสมอว่ามันไม่ใช่เงินนะคะ คำว่าทุนในที่นี้ก็คืออะไรก็ตามที่เราเอาไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ นะถ้าเราทำนาเนี่ยทุนของเราคืออะไร จอบเสียมรถไถ ไปงั้นนะคะ อ่ามันจะเป็นเครื่องจักรเครื่องมือและอุปกรณ์ทุกชนิดที่เราเอาไปใช้ในการผลิต นะรวมไปถึง ตัวอาคาร ที่เรากระทำการนั้นๆโอเคนะคะถ้าเราผลิตปลากระป๋อง ทุนในการผลิตปลากระป๋องนอกจากเป็นเครื่องจักรอะไรแล้วมันก็จะมีตัวโรงงาน นะคะที่เป็นทุนด้วยต่อไปนะคะ ผลตอบแทนของทุนคืออะไร จำได้ไหม
เรื่องชุม
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณครู
ผลตอบแทน พูดแล้ว
เสื้อนักเรียนเหรอเข้าได้เข้าเขียน โอเคค่ะ เด็กๆคะเอามามามาข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณว่า อ่ะตอนนี้กี่คนเนี่ย เดี๋ยวครู stop จอครูก่อน อ่ะพอดีคุณครูจะต้องไป
โอ้พี่ออยพี่ออยกินน้ำ
อืมเอาเจอหน้ากันซะก่อน
เจ็บ ครูครับเขาโรงเรียนบ่ได้เลยครูครับ
ครูต้องยุติการสอนลงเท่านี้นะคะเสียใจจังเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้คุณครูต้องไปฝากเงินที่แบงก์
อู้ อู้
มันเป็นเงินของโรงเรียนนะคะมัน้ไปหลายคน
อู
โอ้โหดูนะมีน้ำหูน้ำตา
นายออยหายกูครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกัน
กูครับนายออยเรียนบ่ได้ครูครับ
ช่วงบ่ายครูจะนัด
กูครับนายออยหายกูครับ
แชทอีกทีหนึ่งนะคะโอเคนะคะ อ่า
ครับ
แล้วเจอกันช่วงบ่ายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาเอาเอา
ช่วงบ่ายมาโรงเรียนอ่ะนะ
ครับกูกูครับนายออยหายกูครับนายออย